เป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นวันสำคัญของทาง
นายวุฒิเดชโตยิ่งสกุลอายุ 62 ปีครับคณะกรรมการชุมชนสันป่าคอยในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่สามารถเล่นดนตรีได้แทบทุกประเภทนะครับโดยเฉพาะเครื่องดนตรีพื้นเมืองครับทั้งดีดซึงร้องเพลงเปิดหมวกนะครับบริเวณสะพานระแกงข้ามคลองแม่ข่าหรือว่าโอตารุเชียงใหม่แลนด์มาร์คของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพักผ่อนและถ่ายภาพความสวยงามเพื่อขับกล่อมให้กับนักท่องเที่ยวครับซึ่งถือว่าเป็นความสุขใจมากๆนะครับทั้งร้องทั้งดีดซึงแต่ที่น่าสนใจก็คือเป็นการเป่าขลุ่ยของพี่วุฒิเดชครับน่าจะแตกต่างจากนักดนตรีทั่วไปนะครับโดยการใช้ปากที่เราใช้ปากเป่าขลุ่ยแต่พี่วุฒิเดชครับใช้จมูกหรือลมหายใจเป่าขลุ่ยแทนนะครับใช้รูจมูกทั้งสองข้างซึ่งเสียงของขลุ่ยที่ใช้เป่าจมูกเป่าขลุ่ยเนี่ยนะครับเสียงไพเราะไม่แพ้กับการใช้ปากเป่าเลยทีเดียวแล้วครับนักท่องเที่ยวหลายคนทึ่งและสามารถใช้ลมหายใจเป่าได้จนจบเพลงเดี๋ยวไปฟังเสียงขลุ่ยที่ใช้จมูกเป่านะครับว่าจะเพราะขนาดไหนครับ
พี่วุฒิเดชบอกแบบนี้ค่ะว่าตนเองเนี่ยมีความสามารถในการเล่นเครื่องดนตรีได้แทบจะทุกชนิดเลยค่ะ แต่ก็อยากจะมีความแตกต่าง จึงทดลองใช้ลมหายใจเป่าขลุ่ยแทนปาก ก็สามารถทำได้เหมือนกัน จึงฝึกฝนการควบคุมลมหายใจค่ะ จนมีความชำนาญ สามารถใช้ลมหายใจเป่าขลุ่ยติดต่อกันได้นานถึง 10 นาทีเลยนะคะ ซึ่งก็กลายเป็นจุดขายได้ค่ะทำให้เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยว ซึ่งหากคุณผู้ชมอยากฟังเสียงขลุ่ยจากลมหายใจกันแบบสดๆ ก็ไปฟังกันได้ที่คลองโอตารุเชียงใหม่ช่วงเย็นจนถึงช่วงกลาง
ที่เทศบาลเมืองแม่เหี่ยตำบลแม่เหี่ยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่คณะอนุกรรมการลงพื้นที่ตรวจประเมินและคัดเลือกจังหวัดที่มีการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดประจำปี 2568 โดยการนำของนายแพทย์ทิติแสวงธรรมรองอธิบดีกรมอนามัยในฐานะประธานอนุกรรมการได้เดินทางมาตรวจประเมินให้คะแนนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งได้รับคัดเลือกให้เป็น1ใน 3 จังหวัดสุดท้ายในกลุ่มจังหวัดขนาดใหญ่ที่ผ่านเข้ารอบตรวจประเมินรอบลงพื้นที่ ร่วมกับจังหวัดนครสวรรค์และเพชรบูรณ์โดยมีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนายกรินทร์พลชัยยาภิบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียหัวหน้าศูนย์ราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนคณะสงฆ์และประชาชนร่วมให้ข้อมูล
คุณผู้ชมคะสำหรับจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเป็นจังหวัดแรกที่ได้เข้ารับการตรวจประเมินนะคะซึ่งหลักเกณฑ์ก็ประกอบด้วยการนำเสนอผลงานผ่านวีดิทัศน์และ PowerPoint การดำเนินงานของชุมชนต้นแบบผ่านการจัดบูธแสดงผลงานรวมถึงการตอบข้อซักถามโดยพิจารณาจากความครอบคลุมของเนื้อหาในการนำเสนอค่ะกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จนวัตกรรมในการบริหารจัดการขยะความสะอาดของพื้นที่และการมีส่วนร่วมของประชาชนซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เองก็มีเป้าหมายในการพัฒนาจังหวัดให้เป็นเชียงใหม่เมืองสะอาดถนนสวยดอกไม้งามโดยเน้นความร่วมมือของทุกภาคส่วนและได้รับความร่วมมือที่ดีจากทั้ง 121 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะจนทำให้บ้านเมืองมีความสะอาดไม่มีขยะตกค้างค่ะ ที่ศูนย์การค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ตำบลเวียงยองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนายชาตรีที่นนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเปิดโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากการผลิตการตลาดและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะกิจกรรมหลักพัฒนาช่องทางการตลาดกิจกรรมย่อยพัฒนาเศรษฐกิจทางราชด้วยภาคีเครือข่ายส่งเสริมการสร้างรายได้จากกิจกรรมอาหารปลอดภัยโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูนดำเนินงานขับเคลื่อนเครือข่ายอาหารปลอดภัยผ่านกลไกประชารัฐเพื่อพัฒนาต่อยอดขยายผลการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากแก่กลุ่มเป้าหมายเครือข่ายการผลิตอาหารปลอดภัยเชื่อมโยงเครือข่ายการตลาดสู่โรงพยาบาลโรงเรียนโรงแรมร้านอาหารหรือว่า4รอนะคะให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย
ทางนี้นะครับได้คัดเลือกกลุ่มเป้าหมายการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก 3 กลุ่มงานได้แก่เกษตร แปรรูปนะครับและท่องเที่ยว โดยชุมชนจำนวน 10 กลุ่ม กลุ่มละ 2 คนครับรวมทั้งสิ้นจำนวน 20 คนเข้าร่วมโครงการ โดยมีกิจกรรมเวทีเสวนาในหัวข้อ แนวทางการสนับสนุนการสร้างรายได้ จากกิจการอาหารปลอดภัยสู่ช่องทางการตลาดที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นายศิวกรบัวป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดการฝึกศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดเชียงใหม่กรณีจากเหตุแผ่นดินไหวและอัคคีภัยในรูปแบบการฝึกซ้อมบนโต๊ะโดยมีนายดุสิตพงษาพิพัฒน์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่หัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมโดยจำลองสถานการณ์แผ่นดินไหวและอัคคีภัยในพื้นที่อาคารอำนวยการศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้มีหน่วยงานที่เข้ารับการฝึกซึ่งประกอบไปด้วยหน่วยงานภาครัฐทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมูลนิธิองค์กรสาธารณกุศลรวมทั้งสิ้น 70 คน ได้ฝึกการตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉินตามแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในแต่ละระดับเป็นข้อมูลในการปรับปรุงทบทวนแก้ไขแผนปฏิบัติการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าการฝึกซ้อมแผนในครั้งนี้ค่ะเป็นประโยชน์กับหน่วยงานและประชาชนเป็นอย่างมากจึงขอให้ผู้เข้ารับการฝึกได้นำประสบการณ์ไปปรับใช้เมื่อเกิดสถานการณ์ขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการตอบโต้สถานการณ์อย่างเป็นระบบลดผลกระทบลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นต่อทรัพย์สินและชีวิตของประชาชนต่อไปนะคะทั้งนี้จังหวัดเชียงใหม่จะมีการฝึกศูนย์บัญชาการเหตุการณ์กรณีภัยจากแผ่นดินไหวและอัคคีภัยรูปแบบการฝึกปฏิบัติจริงในวันที่ 13 มิถุนายนนี้ค่ะ
วันที่ 13 นี้ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวชาวเชียงใหม่ได้ยินเสียงไซเรนได้เห็นรถวิ่งกันค่อนข้างจะเยอะไม่ต้องตกใจนะครับเป็นการ
ค่ะ นายบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเปิดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คนหมวดอักษรกไก่ทอธงพะเยาครั้งที่ 7 ของจังหวัดพะเยาค่ะที่ห้างสรรพสินค้าท็อปพลาซ่าซึ่งหมวดอักษรกไก่ทอธงก็มีความหมายว่าการงานการเงินธุรกิจรุ่งเรืองซึ่งรายได้จากการประมูลนำเข้าเป็นรายได้ของกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือกปท.จะนำไปใช้ในการสนับสนุนและกิจกรรมการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนทั่วประเทศนะคะเช่นโครงการด้านความปลอดภัยทางถนนในระดับจังหวัดโครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่การมอบเงินในการจัดซื้ออุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนเป็นต้นค่ะ
ความพิเศษของป้ายทะเบียนรถเลขสวยนี้นะครับเป็นป้ายกราฟิกสีสันสวยงามครับโดยเฉพาะของจังหวัดพะเยารูปแบบบนแผ่นป้ายกราฟิกออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติครับซึ่งสำนักงานขนส่งจังหวัดพะเยาได้นำแผ่นป้ายเลขสวยทั้งหมด301หมายเลขเข้าพิธีพุทธาภิเษกเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองณวัดศรีคมคำครับผู้ที่สนใจสามารถประมูลทางระบบอินเทอร์เน็ตได้นะครับที่เว็บไซต์ www.ทะเบียนรถ.com และประมูลทางวาจาณห้องพุทธตาลโรงแรมพะเยาเกตเวย์ในวันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ